วันนี้ไม่ใช่รถสวยราคาดีนะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้รีวิวรถ แต่ว่าวันนี้นะมีออกอีเวนต์ใช่ป่ะ ได้รับเชิญนะครับไปงาน The Taste of Blooming Harmony
มาแล้วนะคะยูทูบเบอร์วันนี้มีแขกรับเชิญ
เฮ้ย Kevin BKK จานปั้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห
แหมวันนี้มาหล่อเลยนะ
ฮะ มึงก็หล่อเหมือนกันนะใช่ป่ะทำไมวันนี้ต้องหล่อเป็นพิเศษวะจาน
แสดงว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่นี่อะดิพี่
ใช่ป่ะ วันนี้เรามี ตั๋ววีเข้ามา ตั๋ววีเข้ามานะ วันนี้ไม่ใช่รถสวยราคาดีนะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้รีวิวรถ แต่ว่าวันนี้นะมีออกอีเวนต์ใช่ป่ะ วันนี้เราทางโชว์รูม Wunder Motors ของเรานะ แล้วก็ทางช่อง Kevin BKK ใช่ป่ะ ต้องบอกว่าได้รับเกียรติ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
เอ๊ะ
ใช่ป่ะ แป๊บหนึ่ง เอ
เฮ้ย
อ
เอ๊ะโคตรเท่
เป็นไง
ครับผม
ตื่นเต้นว่ะ
ไปไหนกันครับเราวันนี้
บอกว่านะครับวันนี้นะครับได้รับเชิญนะครับไปงาน The Taste of Blooming Harmony นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมกับจานปั้นจะพาเพื่อนๆไปล่องเรือว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงวันนี้เปลี่ยนแนวปะ
เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนวครับใช่ฮะ
ใช่ไหม วันนี้ไม่มีล้อนะ
ครับ
วันนี้พาล่องเรือใช่ปะนะครับผมซึ่งจัดขึ้นโดย The House of Suntory in partnership of the Okura Prestige นะฮะเพราะฉะนั้น Okura Prestige คือโรงแรมใช่ไหมเป็นโรงแรมที่มีความโด่งดังดาวแบบเต็มเหนียว มีความ luxury แบบสุดเต็มทางโรงแรมเนี้ยก็คือได้เปิดตัวเรือที่ชื่อว่า Okura Cruise เป็นเรือสำราญแบบชิลอ่ะใช่ไหมซึ่งเราก็ยังไม่เคยขึ้น
ครับผม ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็แบบชอบอะนะ
ครับผม
ของอย่างนี้ บอกเลยว่าไม่พลาดใช่ปะแล้วถ้าเพื่อนๆแบบชอบให้เราพาเที่ยวอีกนะเดี๋ยวเราจะมีอีกใช่ไหมครับ
ครับผมติดตามไว้เพื่อนๆวันนี้เราทำอะไรแปลกใหม่ครับผม
นะ แบบ เออติดตามไว้ สิ่งที่ขึ้นในคืนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะออกไปล่องเรือใช่ไหมครับแล้วนอกจากการที่เราออกไปล่องเรือกับทาง Okura Cruise แล้วก็เราจะได้พาเพื่อนๆไปพบกับประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับของ Seasonal Kaiseki Kaiseki คืออะไร Kaiseki ก็คืออาหารญี่ปุ่นนะครับเป็น Japanese traditional ที่เสิร์ฟเป็นคอร์สคอร์สอ่าและ Fine Dining ที่จะมาเสิร์ฟ pairing นะครับผมวันนี้นะครับจะมา pairing คู่กับโรคุจินซากุระ Bloom Edition เป็นไง ใช่ไหม
ครับผม
แค่ชื่อก็เท่แล้ว
ครับ
ซากุระร่วงโรย ซากุระร่วงโรยใช่ไหม
ครับ
แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วแหละ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงอาหารจะอร่อยแค่ไหน แล้วก็เพื่อนเราจะเยอะขนาดไหน กูว่าไม่รู้จักใครอ่ะปั้น
เฮ้ย
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปแนะนำแล้วก็ไปรู้จักเพื่อนใหม่ไปพร้อมๆกันดีกว่า
โอเคครับผม
พร้อมไหมเพื่อนๆลุย
ครับ
You can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. Music loud, women walk. I've been kicked around since I was born. Now it's alright, it's okay. You may look the other way, but we can try to understand. A New York Times a man for man.
Stayin' alive. Feel the city breaking and everybody shaking and we're staying alive, staying alive. Ah, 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 staying alive, staying alive. Ah.
มาแล้วนะครับยูทูบเบอร์วันนี้มีแขกรับเชิญ
เฮ้ย วันนี้นะครับลูกสาวเข้า
เชิญตัวเองมา
ลูกสาวมานะครับ
ค่ะมุกวอนะคะอ่า
โม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ another one นะ นี่
ค่ะพี่ฟางค่ะเป็นลูกค้าของวันนี้ของเรา
เฮ้ยพี่ฟาง what's up our friend here man
Yeah
yeah what's up นี่ครับ another boss สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องบลูนะครับ สวัสดีครับ hello
เฮ้ย
บ๊อบบ๊อบวันนี้ก็บอกว่าพร้อมมากๆ พร้อมมากๆ
ใช่แล้ววันนี้มีหลายเมนูมากๆ ก่อนที่พ่อจะเมาพ่อต้องกินก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ย วันนี้มันไม่เท่าไหร่ สีใสๆ
สีใสๆโอ้โห
สี
แต่ว่าบอกเลยว่าได้โยวันนี้ช่องพ่อจะแบบว่า
ครับ เพื่อนเยอะอ่ะวันเนี้ย
มา มาดูพ่อแบบในแนวใหม่ ๆ บ้าง
เออ
เพราะว่าปกติพ่อจะไง
ขายรถล้วนๆ ขายรถล้วนๆ
วันนี้มานั่งกินข้าวแกมๆกันบ้างเออ
เออ
เป็นไง
นานๆทีนะ
ใช่ค่ะ เริ่มที่เมนูแรกเลยไหมคะพ่อ
มา let's go organic tomato tomato dashi edamame นะครับ มีถั่วแล้วก็ชิราสุ
เหมือนแบบให้เราสดสดชื่นก่อนเป็นคำแรก
ให้เพื่อนๆดูลูกมุ้งหม่ำดีกว่า
อร่อย
ดีไหมครับ
อร่อยมาก
<laughs> นี่นะครับ เป็นไงครับผม
อร่อยค่ะ
คิดว่าดี
ดี
ของชอบเลยอีกุระเนี่ย
ว้า
มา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 สักคำนะ อืม
อื
โอ้โห
มสดชื่นเนาะ
ครับ อร่อย อร่อยมากครับ ขออีกคำได้ไหม
ไม่ค่ะ
ได้ครับลูก
ของของพ่อทั้งหมดค่ะ จะไม่ต้องขอใคร
อืม
Tell by the way I use my walk, I'm a woman's man. No time to talk. The music loud, women warm, I've been kicked around since I
เมนูที่สองมันคืออะไรพ่อ
เลเวลสองมาดูสิ
เซนไซ
มาดูกันนะครับ เลเวลสองของเราเซนไซโกมะโทฟูอูนิ okura soy simmered อานาโงะอ่าปลาไหล
เป็นโทฟู อูนิ
ทาโกะปลาหมึก
โอเคเอบิกุ้ง
เอบิกุ้ง big broad beans with mentaiko kimitsu นี่ซอสเมนไทโกะนะครับ
ว้าว
pomegranate นะครับ เกากี้ เม็ดเกากี้
เออนี่แหละ
เกากี้ smoked ซาบะนะครับ white shimeji mushroom มีเห็ดด้วยนะครับแล้วก็ plum dressing
เห็ดครับ เมนูนี้ยาวมาก
เมื่อยปากเลยฮะ
ต้องกินแล้วล่ะ เพราะว่าเพราะว่าอยู่บนบนบนโต๊ะอ่ะมันมันเห็นอยู่ว่ามันมีสามอย่างเลยเนาะต้องลองกิน เราต้องเริ่มที่อันไหนก่อนไม่รู้
แล้วแต่ชอบ ผมขอเปิดด้วยซาบะ
ว้าว เป็นไงคะ
เด็ดครับ ลูกบอกว่าไง ลองยังซาบะ
อร่อย อร่อย ปกติกิน fine dining อะไรอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะ
ผมเหรอครับ ทุกวันเลยครับ
โอ้ย รวยจัง
คือที่บ้านก็คือที่บ้านผมก็กินแต่ sparkling water
เน่แค่พูดก็รู้สึกมันไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องแล้ว
<laughs> ไม่ไหวไม่เคยไม่เคย อร่อยอร่อย
ก็แบบนานๆกินทีเลยใช่ป่ะคะ
นานทีเลยครับปกติเราแบบสายลุยไงลูกก็เห็นอยู่อะไรก็ได้ผมอะ
ใช่ ฮิวฮิวยังไงก็ได้ง่ายสุดเลย
ใช่ ใช่ แต่อันเนี้ยพลาดไม่ได้นะครับ
หรือยังไง
ปูนี่อ่ะ
โอ้ของโปรดของโปรด
ปูนี่อ่ะ
อืม
ต้องลองต้องลอง ต้องมาลองจริงครับ
หนูว่าจานนู้นจานนู้นต้องกินจานเนี้ย
อันนี้เหรอ
เป็นแบบเมนของอันนี้เลย ปลาไหล
หืม
ดีไหม
อร่อยมากครับเพื่อนๆตามด้วยกุ้งนะครับ
You can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, women walk, I've been kicked around since I was born. Now
ชอบมาก
พ่อชอบอยู่แล้วอ่ะ
ชอบมากครับลูกชามนี้พี่รออยู่นะฮะ
ชามนี้ใช่เลย
เมนูถัดไปนะครับ
ซากุระเจ็ดห้า
Seasonal Sashimi
อ๋อไม่ใช่
from Toyosu Market เย้อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ ปลาซาชิมิสดจากตลาดปลาโทโยสุ
โอ้สดมาก
โอ้โหยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
ดิ้นได้เพราะเราเอง
ดิ้นดิ้นอยู่เลยลูก
เรากินแล้วค่ะ
โอ้โหตื่นเต้น
นี่ค่ะ สดไหมคะสด โอ้สดมาก
สดไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องทะลุเข้าไปในกล้องอะ
โอ้โห
โอ้โหชัดมาก
ต้องเริ่มด้วยเนื้อขาวก่อนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไปแล้ว
อ้าวมันไม่ต้องเริ่มด้วยเนื้อขาวก่อนเหรอ
ฮามาจิอาจารย์อันนั้นนะ
ใช่ไหมครับอามาจิก่อน
เออไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
เทเลย หวานมากบอสอันไหนดีอะ ยังไงดีครับอันนี้ ไป เออขาวๆนั่นแหละ
โอ้ยกดดัน
อือหือ อืม เห็นแล้วอยากกินบ้าง
เอาเป็นยูทูบเบอร์บ้างได้ไหม
โหทำไมยังไม่ได้หลอกพี่อีกโถเปิดด้วย ฮามาจิ
อ้ามครับ
อืม
อ้าม
อืม
เป็นไงพี่
หวานเจี๊ยบ เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้
คุณมุกวอก
เรียกง่ายๆก็คือไข่ตุ๋นนั่นแหละ
ครับผมไข่ตุ๋น
แต่ว่าเรามาเรียกให้มันยากๆดีกว่าค่ะพ่อ
โอเคมาเรียกแบบยากๆนะ นี่ก็คือ นิโมโนะนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเมนูนี้จะใส่อะไรไปบ้างชอมุชิก็คือใส่ไข่ตุ๋น
ค่ะ
บิสนี่คือแบบเหมือนน้ำซุปบิสนะแล้วก็
โอ้น้ำซุปอร่อยมากค่ะนี้คือ
แล้วก็คานิก็คือปู
ปู
อันนี้เขาบอกว่าเป็นซูไวคานิ
ค่ะ
ปูขนหิมะ
จริง
เออ
นี่ให้พ่อเลย
มัม
บอกว่าไข่ตุ๋นอ่ะ
ครับ
มันละเอียดละมุนมาก
ครับ
แล้วก็ตัวซอสอ่ะมันก็คือแบบหอมปูหอมมันปูอ่ะ
ครับ
หนูว่าอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยจริงๆมาแล้วนี่ โอ้โหนี่ฮะ สักหน่อยไหมเพื่อนๆขอปูก่อน
เป็นไงพ่อ มันหอมมาก
ซูไวคานิ
หอมแบบหอมมันหอมปูอะเนาะ น่าสนใจ
มาแล้วว่าอันนี้
อันนี้คือที่พ่อรออยู่เลยนะ
โอ้โห
ก็รออันนี้มันเป็นวากิวใช่ไหมคะพ่อ
ก็คือถ้าต่อจากซาชิมิอันเมื่อกี้ก็ต้องอันนี้แหละครับ
นี่วากิวเอเอสี่
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไงนะ ยากิโมโนะครับลูกอิวาเตะวากิวเซอรอน เอ สี่ โอ้โหแค่ชื่อก็ซีดแล้วนะเขาบอกว่าเป็นเนื้อวากิว
ซีนแล้วค่ะ
เอ สี่ จากจังหวัดอิวาเตะ
โอ้ยสีขนาดนั้นเลย
โอ้โห
โอ้ยมันแทรกอร่อยมาก
อืม
ชอบชอบ
มาลองกันหน่อยสิอืมลูกหมูครับนี่คือ
น่ารักอ่ะ
แตงกวานะ
น่ารักมาก
เขาแกะสลักแตงกวาเป็นรูปใบไม้อะ
น่ารักมากไม่กล้ากินแต่กินไปแล้ว
กินได้ปะ <laughs> กินแบบงานศิลปะนะครับวันนี้ดูดิใบไม้แบบชัดมากอร่อยด้วยอร่อยด้วย
ร้านเนี้ยเหมือนจะถูกปากพ่อเนาะ ดีมาก
ขอสั่งกลับบ้านอีกที่
<laughs> มาแล้วเมนู insert เลยคอร์สต่อไปค่ะ
คอร์สต่อไปฮะ นี่เป็นไงซุปดำปีเอาผิดอัน
<laughs> ก็ด้วยก็ด้วย อันนี้มาด้วยกัน
โอมากาเสะฮะอันนี้
โอมากาเสะมาด้วยกันค่ะ
นิกิริครับผมเขาบอกว่ามีสี่คำเขาจัดให้เชฟจัดให้
นิกิริ sushi เชฟจัดให้ค่ะแล้วก็ดูจากเนื้อปลาคือแบบสดมากดึงมาก
ใช่ครับผม โอ้โหใช่ครับ
พ่อกินเลย
เขาขายเราอีกแล้ว
รู้สึกยังไงคะคอร์สนี้
คือเขาบอกว่าอันนี้มาจากตลาดโตโยสุฮะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยโชคดีมากๆวันนี้นะครับได้กินของดีทุกอย่างทุกคอร์ส
ใช่ จริงแล้วก็สดมาก
เริ่มมาไหนดีลูก
เราเริ่มที่ปลาเอาโอมากาเสะก่อนเลยค่ะ
ครับ
อันไหนก็ได้
โอมากาเสะเราใช้มือได้ดิ
มือไปเลยก็ได้ค่ะพ่อสไตล์เรา
ใช่ฮะ ผมขอเริ่มที่โฮโฮตาเตะโฮตาเตะ
ได้ไหมล่ะ
โฮตาเตะ
นี่ โอเค
มาใช้มือด้วยเหรอ
งามเห็นไหมล่ะ เออ
ดีครับ
ดีเลยนะ
ดีครับลูก
อ่ะ เป็นไงคะพี่ปาน
สดมากค่ะ
เออ
เอ้ยคุณต้องใช้มือด้วย
ต้องใช้มือแล้วเหรอคะ
เอ้ยคุณต้องใช้มือด้วย
โอมากาเสะ
เออเขามีผ้าให้เช็ดนี่ไงคุณต้องใช้มือด้วยหรือคุณยังไม่ได้ล้างมือ
เออ
ล้างแล้วค่ะ
แปลกๆละ
เออ
แปลก นี่นะคะ
นี่ นี่บล็อกเกอร์ของจริง
เป็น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 
โฮตาเตะอีกแล้ว
อาริกาโตอ๋อใช้มือใช้มือใช้มือ
อ่ะนี่ครับผมเออ
ของหวานมาแล้วพ่อ
โอเค
แล้วเขาก็ยังมี pairing เหมือนเดิมของหวานอ่ะ
อ่ะ pairing ด้วย
เขา pairing ของหวานด้วยค่ะน่ารักมาก
ของหวานเนี่ยเรา pairing
นี่ น่ารักมาก เราจะเมากันให้
ซากุระโมจิคัสตาร์ดตอนแรกนึกว่าเป็นคัสตาร์ดแต่เป็นเครื่องดื่ม
เป็นเครื่องดื่มที่ pairing กัน
เป็นเครื่องดื่ม ซิปเขาไม่รอแล้วอะ
ซิด
ไม่รอแล้ว
มันเป็นยังไงซิดลองอันนี้ให้ดูหน่อย
ไดฟูกุที่ดื่มได้ ไดฟูกุนะ เป็นไงพัก
หอมมากหอมมาก หอมมากเหมือนนมเลยเหมือนไม่มีความรู้สึกเออไม่มีความรู้สึกว่าว่ามีแอลกอฮอล์เลย
นี่
กินง่ายมาก
นะครับที่จะมาสร้างความประสบการณ์ที่ดีสำหรับงานในวันนี้นะครับ ก็เอ่อตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะ
ครับ
มาแล้วครับ
ขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็จะมีเป็นเอ่อ after party ของเรา
นี่ดูแบบของหวาน
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ
มันแบบมันมันนมนมจริง มาร์ชเมลโล่
เย้
อร่อย
จบคอร์สเรียบร้อยนะครับวันนี้ โรคุจินฮิบิกินะครับก็เป็นคอร์สของซันโตรีของเรานะครับวันนี้แล้วก็ เรียนเชิญของเรานะครับกับทาง okura Prestige okura cruise ด้วยก็บอกว่าสนุกมากๆวันนี้เป็นการออกทริปที่ตื่นเต้นมากนะเป็นทริปสั้นๆสามชั่วโมงแต่ว่าได้เรียนรู้นะครับได้รับรู้วัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับงานนี้แล้วก็โอ้โหเป็นเกียรติมากนะเชิญ KevinBKK กับจานปั้นมาลุยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบรถแล้วก็ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับลุยนะ KevinBKK แบบเราพร้อมมาจัดให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าขอแค่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเราจะเอามาคัดเลือกแล้วก็เป็น choice ให้กับเพื่อนๆได้สนุกกันไปกับทางช่องของเรานะครับผมอย่าลืม subscribe KevinBKK ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าไหมเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวฝากไปเลยฝากของฝากนักกอล์ฟชั้นสองไว้ให้ด้วยนะ
จัดไปพี่
<laughs> โอเคลุย
ครับ
ไป
Let's groove tonight. Share the spice of life. Then it's like tonight. We gonna groove tonight. Let us groove, get you to move. It's alright, alright, alright. Let us groove, set in your shoes, so stand up. Alright, alright. Gonna tell you what you can do with my love. Alright. Let you know, girl, you're looking good, you're out of sight. Alright.